เนี่ยสมมติ
ทำสั้นๆใช่ไหม
เอา ขโมยตังค์
ไม่ใช่ฮะพอสมมติว่าย่านนี้ดังปั๊บพอมันหมุนไปอีกย่านอื่นเนี่ยตรงนั้นก็หายแล้ว
อืม
มัน
อ๋อก็นี่ไงมัน
จะ
คน
ตีหัวเข้าบ้านน่ะ
ใช
ครับ
แนวเนี้ย
คือยุคนั้นก็
่
ธุรกิจประเภทเนี้ย
จะแบบ RCA มีอะไร
อ่าช่วงหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็ตุ่มแล้วก็หา
ทำสั้นๆต้องรีบโกยก่อน
ใช่
ครับ
ครับก็เป็นธรรมดาครับเพราะว่าทั้ง
อืม
ครับ
สองคนนี้เนี่ยตามที่คนอื่นคงรู้ข้อมูลกันเล็กๆน้อยๆไปแล้วล่ะว่าเ
ครับ
ค่ะ
ป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ
ครับ
ครับ
เดินแบบนอนเตียงเดียวกัน
ครับ
อืม
ครับ
กอดกัน
ครับ
ฟัดกันจนบางที
<laughs> อะไรนะ
ครับ
อันสุดท้ายนี่อะไรนะ
ฟัดกันคือบางทีโมโหกันไง
มึงไม่พูดไปเลยมีอะไรกัน
เฮ้ยเดี๋ยวโทรหาเพื่อนผมก่อน
โม
ไม่ต้องโทรไม่ต้องโทร
ฟ้องพ่อ
เดี๋ยวผมเคลียร์
คือฟัดกันคือว่ามีอะไรก็แบบบางทีผู้ชายอ่ะอยู่ด้วยกันก็ไม่
เออ
เออเออหยอกล้อกัน
พอใจกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยไอ้นั่นมันรายการอื่นเขารู้กันหมดแล้ว
เออ
เออ
เรามาคุยกันแบบลึกๆเลยดีกว่า
เออ เออ
อะไร
แล้วพอทำเป็นเพื่อนกันโตมาด้วยกัน
ครับ
ครับ
ทำงานด้วยกันมาทำธุรกิจร่วมกัน
ครับ
ครับ
เจ็บตัวด้วยกัน
ครับ
อยู่คู่กันมาตลอด
ครับ
ครับ
นะครับเหตุผลอะไรถึง ไม่ทะเลาะกัน
อืมคือจริงๆแล้ว
พี่เมฆลงทุนคนเดียว
ใช่ครับผมไม่ใช่
จ่ายเงินคนเดียว
ช่วยกันนะช่วยกัน
อ๋อ
ฮะ
คือว่า
ครึ่งครึ่ง
<laughs> คือ เขาลงทุนหรือขาดทุนอะไรผมไม่เกี่ยวเลยนะผมแบบแอบขโมยกำไรโกงเขามาหมดเลยไม่ใช่คือว่าเรามองว่าจริงๆแล้วการทำธุรกิจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้เราเริ่มมาจากทำร้านเล็กๆทำธุรกิจเล็กๆเนี่ยก็เหมือนฝึกตัวเองคือเราเป็นคือพอเรียนจบมาก็ทำงานมาอยู่ในวงการบันเทิงละ
ครับ
อืม
เล่นละครบ้างทำงานทำนู่นทำนี่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
อืม
เราทำธุรกิจไม่เป็น
ครับ
เราก็ตรงนี้ก็เหมือนโรงเรียนเหมือนเรียนรู้เพราะฉะนั้นก็ยังคุยกันว่าเฮ้ยพี่เมฆถ้ามันจะขาดทุนหรือมันจะแบบ
อืม
เงินล้านหนึ่งหรือเงินอะไรที่เราลงไปเนี่ยมันหมดไปหรือมันเสียหายไปเนี่ยไม่ว่ากันนะไม่โกรธกันนะเพราะเราเชื่อใจว่าเฮ้ยผมเนี่ยไม่โกงคุณอยู่ละ
ฮะ
แล้วผมก็เชื่อว่าเขาเนี่ยบริสุทธิ์ใจ
อืม อืม
คือเราทำด้วยกันเนี่ยเราจากไม่เป็นทั้งคู่ตรงนี้เหมือนโรงเรียนนะ
ครับ
อย่างวันนั้นที่เราทำด้วยกันแล้วมัน ไม่ประสบความสำเร็จก็มันก็เกิดจากการที่เราเรียนรู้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 ค่อยๆเรียนรู้เรียนผิดเรียนถูกจนมา
ค่อยๆเรียนผิด มาหาถูก
คือ
วันนี้พอพี่เมฆไปทำปุ๋ยโอ้โหรวยเลย
อืม
คืออย่างนี้
แล้วก็รวยคนเดียว
คือพี่หนุ่มคือคนเราผู้ชายเนี่ย
อะไรนะ
มันต้องรับผิดชอบ
คือพี่หนุ่มเลยเหรอ
ใช่พี่คือเราเวลาทำอะไรเนี่ยถูกไหมฮะตกลงกันก่อน
ให้เกียรติให้เกียรติ
นะฮะ ไม่ใช่ว่ารวยแล้วเวลารวยหรือทำได้แล้วเป็นเพื่อนกันแต่ว่าเวลาเสียเนี่ยก็ต้องรับส่วนที่เสียด้วยมันเจ๊งก็ต้องรับว่าเจ๊งนะก็เคลียร์กันไปก็
อืม อืม
ก็คือรับผิดชอบใน
แค่นั้นเอง รับผิดชอบ
ครับ
ส่วนที่เราลง
จนกระทั่งมาถึงในธุรกิจที่เป็น
ครับ
ครับ
ปุ๋ย
ครับ
ที่ใช้ชื่อตัวเองตั้งเลย
ครับ
มีรูปด้วยโลโก้
มีรูปโลโก้
ครับ
ใช่ไหมคะ
ไกรบุตร
ไกรบุตร
ปุ๋ยตราไกรบุตร
ปุ๋ยแล้วก็ข้าว
อ่า
เป็นชุดบางระจันเป็นชุดแบบ
อ่าฮะเป็น
ครับ
ทรงผมบางระจัน
character ที่คนจำอ่ะจดจำภาพลักษณ์
แล้วก็เป็นข้าวด้วยข้าวหอมมะลิ
ข้าวครับ
อ่าฮะ
ตรงนี้มีจุดที่เราอยากจะสื่ออะไรไหมฮะในความเป็นคนไทยของเรา
ก็คนไทยครับ
ใช่ไหมฮะ
ถ้าพูดถึงบางระจันถ้าพูดถึงความเป็นไทยต้องวินัยไกรบุตรก็ไทย
อืม
ใช่
อ่า
ขายแบบไทยๆไม่ต้องแบรนด์อินเตอร์แบรนด์ local brand
ใช่ใช่เรารู้ว่าเราขายให้ใครไง
ครับ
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 เออ
ขาย
ก็ประสบความ
ชัดเจน
ดี
สำเร็จ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลย
ขายดี
ครับ
ฮะ
อืม
โอ้ยปุ๋ยเขาดีมากปุ๋ยเขาดีมาก
คนนี้ก็ ประสบความสำเร็จด้านภาพยนตร์
ค่ะ
เป็นพระเอกที่ประสบความสำเร็จ100
ครับ
ล้านเลย
100 ล้าน
นะครับ
พวกกูคนละจัน มาตามหาไอ้จันหนวดเขี้ยว
พวกมึงมาตามหากูทำไม กูมาตามพวกมึง ไปช่วยสู้ศึกบ้านระจัน
มาทำธุรกิจก็วันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้ว
200 ล้านนะ
ทางด้านนู
ไอ้นั่นดวงดี
ครับ
้น หันมาเอาดีกับการออกวงดนตรี
ครับ
เล่นดนตรี
อืมชอบดนตรี
ครับ
กับพี่แท่ง
พลพรรครักเอ่ย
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 ใช่ ใช่
เนื่องจากว่าถูกดึงตัวมาเตะฟุตบอลกับแก๊งแมงปอล้อคลื่น
อืม
เออ
กับผมเอง
อืม ครับ
แล้วก็มีใจรักในเสียงเพลงอยู่แล้ว
อ่า อ่าฮะ
ครับ
พี่หนุ่มเล่นกีตาร์
ครับ
พี่เมฆเล่น
พี่เมฆอะฮะ
ไม่เล่นครับ
ร้องเพลงครับพี่เมฆเป็นนักร้องนำ
ร้องเพลงชอบร้องอย่างเดียว
ชอบร้อง
อืม
ร้องเพลงอย่างเดียว
ร้องแล้วร้องแล้ว
ร้องเพี้ยนตลอด
ออกเทปก็ประสบความสำเร็จ
เพื่อน
<laughs>
นะฮะประสบความสำเร็จ
ประมาณหนึ่งประมาณ
ประมาณหนึ่ง
ครับ
หนึ่ง
นะครับคนรู้จักเป็นที่รู้จักแต่ในเรื่องของความรักของทั้งคู่
ครับ
กลับมีบางคนคืบหน้าไปอีกคนหนึ่งกลับไม่คืบหน้า
ครับ
คนนึงนี่ใกล้ฝั่งละ ปีหน้า
นี่ไง
คนหนึ่งใกล้
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ฝั่งแล้วเขาบอกว่าพี่เมฆ
เป็นไม้ใกล้ฝั่ง
ไม่ใกล้ฝั่ง
ถามคุณหน่อยคุณมีแฟนกี่คนอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ย
เออ
คนชื่อหนุ่มทำไมมันเยอะผู้หญิงเยอะจัง
เอ้า
หนุ่มกรรชัยหนุ่มคงกระพันหนุ่ม Sornram เนี่ยโอ้โห
มันไม่เหมือนกัน
คุณ มันไม่เกี่ยวเลยผมไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอะไรก็หนุ่ม
ผมว่าคำว่าหนุ่มคนชื่อหนุ่มนี่หล่อมีเสน่ห์ก็เลยมีผู้
<coughs> ผม บัก
เออ
หญิงเยอะ
อันนั้นถูกแต่ว่าผู้หญิงเยอะ
ใช่
ไม่สรุปเบื่อที่จะฟังละคนชื่อหนุ่มเนี่ยนะจะบอก
ไม่ใช่
ครับ
ให้ง่ายๆสั้นๆเลย
ครับ
ชอบพวกนางงาม ใช่ปะ
คุณชอบนางงามใช่ไหม
เฮ้ยพี่โอ้ย
ใช่ปะ
เฮ้ยคุณ
นี่ พี่
ใช่ไหมใช่ไหม
นุชนี่แบบ
เอาไม่ใช่หมายถึงหนุ่มนี่
อ้าว ใช่
นี่ก็เหมือน
แล้วหนุ่ม
ไม่ใช่
หมาย
กัน
นี่
ถึงหนุ่มสอนราม
ไม่มีผมไม่มีแฟนมา3 ปีแล้ว
นี่เหรอที่รู้สองแล้ว
กี่ช่วงสองช่วงเลย
สองสามคนแล้ว
สองสามคนเลย
เออ
นี่
ใครบ้างฮะ
เออ
สามคนแล้วนางงามทั้งนั้นเลยหรือไม่
เออ
เออ
จริง
เออ ไม่รู้ผมไม่รู้
อ้าว
ไม่รู้
คุณนี่
นี่แล้วหนุ่มนี่กี่คนละ
กี่คนกี่คน
นางงามนี่กี่คนละ
อะไร
อาย
ผมว่าเดี๋ยว
คนเดียว
จีบเขาแล้วอาย
ผมโทรหาพ่อคุณบ้างดีกว่าเนี่ย
ชัดๆคนเดียว
<laughs> คุณจะมาถาม
เออ
เออ
ก็คือเอาเป็น
เอานี่เขาคุยเรื่อง
อ่ะอ่ะ
ว่าแค่คนชื่อหนุ่มหน้าตาดีอ่ะหน้าตาดี
คุณ เขาคุย เอ อ
แล้วไงอ่ะแล้วทำไมต้องนางงามอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าไม่ต้องนางงามก็ได้พี่ก็มีแฟนปัจจุบันก็ไม่ใช่นางแบบ
นางแบบอย่างนี้ได้ไหม
เออ
ก็ได้
เออ
นางแบบนางเอกนางงาม
จังหวะคือ
เออ
ใช่ครับ
ขอ ให้มันยอมเราอะ
<laughs> ขอให้เขายอมเป็นแฟนกับเราเถอะ
อะไรก็ได้
ใช่ขอให้เขายอมเป็นแฟนกับเราอะเราก็พร้อม
ครับคืองี้
เออ
ที่จะ
คือจังหวะเวลาทำงานบางทีก็ไปเจอกันเราก็ไม่รู้หรอก
เนี่ย อันนี้พี่ไม่ต้องมองมาทางผมนะครับอธิบายให้
เออ
ใช่
เรา
นุช
ไหมคะ Sornram
ไม่พยายาม
อีกแล้ว
ไม่รู้หรอก
ที่จะเล่นยังเลยเนี่ย
พยายามตั้งใจว่า
อื
เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องมีแฟนนางงามมาคบนางงาม
ครับ
บางทีไปเจอกันคบกันรู้จักคุยแล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยเขาเคยเป็นนางงาม
ครับ
ใช่
เออ
ก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรกลิ่นที่มันต้องเป็นแบบ
ผมก็เหมือนกัน คนเราอะ destiny อะผมลิขิต
แนวเนี้ยแนวเนี้ย
ใช่
มัน
ชอบ
ครับ
ก็ไปเจอในความ
แนวเนี้ย
ใช่ครับ
บังเอิญก็เหมือนพี่เมฆอะ
อ่าฮะ
คนที่เขาจะแต่งงานด้วยเนี่ยเขาไปเจอในโลกอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับ
โอ้โห
เขาไปแชทกัน
เออ
พอดีผมเนี่ยคือผมจะมีปัญหาเรื่องผมหัวจะแหว่ง หัวจะเถิกมันจะเถิกจริงๆมันจะเถิกเยอะกว่านี้นะแต่นี่มันก็ดีขึ้นนะครับพอดีผมก็แบบว่าเปิดไปปั๊บคุยกันไปมาปั๊บเขามีเว็บไซต์ผมก็เปิดไปดูอ้าวเขาทำเกี่ยวกับเส้นผมเครื่องสำอาง
เออเออ ค่ะ อ๋อ
เขาเป็นเจ้าของแบรนด์
อ๋อ
C&S
นี
ผมก็แบบเอ้ย
่
โอ้ destiny จริงๆค่ะ
แล้วผมเคยก่อนหน้านี้ที่จะเจอเขาเนี่ยผมเคยไปกินยาเกี่ยวกับผม แล้วผมเหมือนกับว่าหมดสภาพไป
อ๋อ
2-3 เดือน
กินยาเกี่ยวกับผม
ฮะทีนี้ผมไปเจอเขาผมเป็นออร์แกน
มันเป็นไรมันหมดสภาพเป็นไร
ฮะ
เป็นไร
คิดเอาเอง
จริงๆยาพวกปลูกผมมัน
คือ โ
ทำให้
อ๋อ
ห
ล้มหายตายจาก
ไปถ้าใครอยากลองก็ไปกิน
ไม่มี
ไม่มีหรอก
เองถ้าใครอยากลองก็กินเอง
เออ
ทำให้ร่างกายมันซูบเซียวมันไม่มี
แค่เปลือก
ซูบเสียว
เรี่ยวมีแรงเออ
นอนซึม มันกดประสาท
เออ
เออเออโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
มากแล้วทีนี้เราไปเจอเขาเป็นเกี่ยวกับเส้นผมแล้วก็เฮ้ย
อยากจะปรึกษา
น่ารักดีคุยกันถูกคอดีเฮ้ยเดี๋ยวผมไปร้านคุณเลยดีกว่า
อ
ถ้าหากืว่าคุณ
ม
ให้คำแนะนำมาได้
ใช้แบบให้คำแนะนำแล้วก็ ใช้ออร์แกนิกจริงๆไม่มีเคมีจริงๆแล้วมันขึ้นจริงๆนะผมก็จะทำกับคุณ
อืม
ผมไปจริงๆเขาก็งงว่าผมไปจริงหรือเปล่า
พอเจอตัวครั้งแรกเป็นไงครับ
เขารู้ไหมว่านี่วินัยไกรบุตรอะไรเงี้ยเขารู้
ผมว่า
ชื่อมันก็ต้องขึ้นหน้ารูปมันก็ต้องมี
ผมไม่ผมไม่ใส่
อ๋อเราใส่
อ้าว
ผมไม่ใส่
ชื่อ
เขาใส่ว่าอะไรอ่ะ
ชื่อผมใส่แต่หน้าผมแล้วใส่ชื่อ nickname ไป
แต่ว่า
nickname ว่า
อยากรู้ว่าชื่ออะไร
เพย์บอย
nickname ว่า
เพย์บอย
อินดี้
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 จริงๆแล้วมันเป็น
เอ้ย
โอ
คำว่า independent พี่แต่มัน
้
อ๋
ยาวไป
โอ้โห
อินดี้โอ
อมีที่ม
้
นี่เขา
าชื่อนี้แหละตรงนี้แหละ
ไม่ธรรมดานะคู่นี้
อินดี้
แรมสูงมากแรมสูงมาก
ก็ แล้วทีนี้พอไปเจอตัวจริงก็คุยกันไปคุยมาเฮ้ย
อินดี้
ก็ถูกใจ
คือเขาน่ารักประทับใจ
ถูกใจ
ประทับใจคุยกัน
ครับ
ดูแลดี
ทานข้าวกัน
take care
ครับ
ครับ
วันนั้นเสียไปเกือบแสน
อืม <laughs>
วันแรกเจอแต่คือพอ
โอ้โหนี่ผลิตภัณฑ์เขาราคาค่อนข้างตึง
แพงครับเพราะว่าคนที่ไปทำเกี่ยวกับหัวเนี่ยแพงมากพี่หนุ่มเป็นแสน
แพงพวกนี้แพง
เป็นแสน
ครับ
อืม
แล้วถ้ายิ่งไปหัวละล้านเนี่ยประมาณ 2-3 แสน
อืม
อันนี้ของผมแค่เถิกนะเกือบแสนเนี่ย
โอ้โหผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว
ผมก็ ผมพูดว่าไงรู้ป่ะผมบอกว่า
เกือบอีกนิดเดียวจะล้านแล้วคือ
ถ้าหากว่าผลิตภัณฑ์ของคุณไม่ work หรือมันไม่ดีจริงๆเนี่ยผมพูดเล่นนะผมแต่พูดดังๆบอกผมเผาร้านคุณจริงๆนะ
โอ้
นี่
นักเลงนักเลง
โอ้โห
เลง
ผม
ลูกผู้ชายตัวจริงมาก
รูดบัตรไปประมาณเกือบ 80,000 ทีนี้ผมก็แบบ
ครับ
เออ
เฮ้ยถ้ามันไม่ work นี่เท่ากับผมโดนหลอกนะ
เออ
ผมบอกว่าถ้ามันไม่ work เนี่ยผมเผาจริงๆนะเผาร้านจริงๆนะ
เออ
ขาย
โอ้โห
เขาตกใจเลยก็
ปุ๋ยมา
นี่เขาอำเพราะพี่
ครับ
อืม
เมฆเนี่ย character เขาจะเป็นคนที่โผงผาง
พูด
อืม
พูดจาอะไรอย่างเงี้ย
เล่นนะพูดเล่น
อืม
แต่เคยมีครั้งหนึ่งตอนที่เขาเล่น หนังเนี่ยที่ต้องแบบโชว์แผ่นอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาบอกเฮ้ยหนุ่ม ไม่เล่นหน้าอกหน่อยวะบอกผมถ่ายละครทุกวันเลยพี่สองสามเรื่อง พี่เพิ่งไปประกันหน้าอกมา
ประกันหน้าอก
ให้เขาเล่าครับเขาประกันหน้าอกผู้หญิงไม่เคยมีใครมาประกันหน้าอก
เออ
พี่เมฆ วินัย ไกรบุตรประกันหน้าอกครับ
ประกันทำไมประกันทำไม
เขาบอกเขา
คุณ
ต้องโชว์ body ไง
อ๋อ
ผมต้องโชว์ body
อ่าอ่าอ่า
เออถ้าไม่มีไม่ได้เขาแบบ เขาสั่งไงว่ามีใบสั่งว่าเฮ้ย ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยเล่นหนัง
ใครมา
อ๋อเพื่อทำงานเพื่อ
แต่ละเรื่องขึ้นหน่อยครับ
มาจี้หรือแบบทำให้เขาเป็นแผลเป็นรอยเนี่ย
ครับ
อ๋
ได้
แผงอก
ประกันเลยอ๋อนี่
อ
นี่
เพิ่งรู้นะว่ามีตรงนี้ด้วย
จะมี
ใช่เดวิดเบคแฮมเนี่ยประกันนิ้วเท้านะ
อืม อืมนักเตะแข้งทองไม่ได้เลย
ถ้านิ้วเท้าเป็นอะไรเนี่ย 190 ล้านปอนด์
อืม
พี่เนกประกันหน้าอกตัวเองนะแม่ง
หน้าอก
3,500
ทำไมมันถูกกันนะ
ฮะ
ไม่ต้องประกันหรอก
3,500 ล้านปอนด์
อ
อ๋อ
ยังพูดไม่จบ
๋อ
เออ
<laughs> ฟังให้จบ
คราวนี้พอมีแฟนไปแล้วเพื่อน
ครับ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ
โอ้ยผมรู้สึกดีมาก
เพราะว่าพี่หนุ่มน่าจะมีแฟนมาหลายคนมีประสบการณ์แต่พี่เมฆเพิ่งเจอคนที่ใช่
ครับ
ใช่
มีการปรึกษาหรือหารือกับเพื่อนไหม
คือ คืออย่างคือของผมเนี่ย
แต่คุณถาม
ไม่หล่อเหมือนหนุ่มไม่หล่อเหมือนคนชื่อหนุ่ม
โอเค
หาแฟนยาก
ไม่เขาถามผมอยู่เนี่ย
พอมีปั๊บ <laughs> ก็รีบจับฉวยโอกาส
เดี๋ยวสิ
แต่พวกชื่อหนุ่มมีเยอะ
หนุ่มเนี่ยเขาถามหนุ่มว่าหนุ่มรู้สึกยังไง
อ่า
ก็ตอบมาสิ
หนุ่มยังไม่ได้ตอบเลย
ก็ตอบมาสิคร
อินัดี้เข้าใจไหมครับอินดี้
บ
มิสเตอร์อินดี้
อินดี้
อินดี
พี่ห้นุ่มมีการเขามาปรึกษาอะไรไหมพอ
ก็ตอบมาสิ
เออ
เขาเจอคนที่ใช่แล้วอ่ะ
เขาเล่าให้ฟังไหม
เขาเจอปุ๊บเนี่ยเขาจะพามาแนะนำผมเลย
อ่าฮะ
โดยธรรมชาติแล้วพี่เมฆเนี่ยคือเขาจะ ผมเป็นเพื่อนที่แบบจะเหมือนแบบ
คอยสกรีน
เวลาที่เขามีแฟนอ่ะ
ค่ะ
เขาจะพามารู้จัก
ครับ
เพื่อให้เราเหมือนแบบช่วยดูว่า
ออกคอมเมนต์ออกคอมเมนต์
อืม
คอมเมนต์ว่าเออ
ผ่านไม่ผ่าน
เขาชอบนะเขารักคนเนี้ยเขา
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เนี่ยพอเขาพามาวันที่เขาพามาเนี่ยเขา
นี่เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมที่เขาพามา
พา เขาพา
หรือหลายครั้งแล้ว
ครั้งแรกครับครั้งแรกครั้งแรกไม่หรอกคือก่อนหน้านั้นเนี่ยรู้จักแฟนเขาก็เคยรู้จักอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เหมือนไม่ได้ตั้งใจที่จะพามาเพื่อให้เราดูแบบตั้งใจแต่อันนี้
คือ
จริงจังจริงๆคนนี้เป็นคนจริงๆ
เนี่ย อันนี้เนี่ยเขาพามาเขาบอกว่า <coughs> เขารักคนนี้เขาอยากแต่งงานกับคนนี้
โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
คือเขา มันชัดเจนนะคือเราบอกเฮ้ยอินดี้
อืม
พี่เมฆดีกว่านะ
โอ้โหพี่เมฆนี่แรง
พี่เมฆ
อินดี้โอ้โหเฮ้ยมัน
บอกเฮ้ยพี่เมฆ
สมมุติ
นี่พี่ อย่างนั้นแล้วเหรอเออเพราะ
เอาจริงเหรอ
เออ
ก่อนหน้านั้นเว้ยเขามีแฟนเนี่ยเขาไม่เคยคิดที่จะแต่งงานคือตัวเขาจะพูดตลอดว่าโอ๊ยผมมีชีวิตอย่างนี้นะผมไม่แต่งงานหรอก
อืม
ผมอยู่ตัวคนเดียวผมไม่พร้อมที่จะดูแลใคร
ใช่
อืม
อันนี้จริงๆนะ
ใช่
ครับครับ
ไม่ได้อำเสร็จแล้ว
แสดงว่าเจอคนที่ใช่
ใช่เสร็จแล้ววันนั้นเขามาเขาบอกว่าเฮ้ยผมจะแต่งงานคนนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมแบบตาค้างเลยอ่ะคือเราไม่คิดเพราะเขาพูดมาตลอดชีวิตว่าเขาจะไม่แต่งงานเขาจะอยู่แบบนี้
อ๋อ
ใช่และอีกประโยคนึงเขาจะพูดประจำ
อืม
อุ้ยผมดำมันนอกใครเขาจะมาชอบผมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่กล้าจีบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนี่ผมยังตกใจนะเนี่ยว่าเป็นอินดี้เนี่ย
อืม
ครั้งแรกเลยเนี่ยว่า
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า